CookieLand Shop เติม ROV เร็ว 100% ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม ROV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกง เพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม ROV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ โอ้โห มึงด่ากูแรงเกิน สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ตัน channel เคยวันนี้เรามาอยู่กับ Slam Dunk Aleister นะครับ ไม่ได้ลืมเป็นคอนเทนต์นะ ผมลืมจริงๆนะครับไอเรื่องตัวละครเนี่ย มัน <laughs> ต้องใช้คิดกันนิดนึง หมาผมก็วันนี้จะเป็น คอนเทนต์ขำๆคือเอาฮาเลยนะฮะ ผมจะไม่ขึ้น item set rune อะไรทั้งนั้นนะครับ ผมจะบอกก่อนทุกคลิปนะเผื่อเพื่อนๆแบบว่าเอาไปเล่นแล้วก็แบบแพ้นะครับ คือมันเล่นใน offlane ไม่ได้ ที่เอาไปเล่นได้ก็น่าจะเป็นเลนกลางกับ support บางตาที่จับ assassin อย่างเช่นนาครอสนะครับ เขาจะเน้นจับนะพวก assassin กัน fighter ก็จะเป็นของอารัมนะครับ เดี๋ยวอารัมเดี๋ยวค่อยว่ากัน เล่นตัวสนุกขำๆก่อนนะฮะ ตัวนี้เรามา tag ได้นะครับ เพราะเดี๋ยวป่าเนี่ยจะมา tag เลนเราคืนเหมือนกัน wave หนึ่ง ไม่ต้องเอาความรู้หรอกมั้งเอาแบบฮาๆนะ ไอ้สติกเกอร์เนี่ยผมสงสัยมานานแล้ว ผมเข้าใจว่าอุ๊ย ได้เพื่อน อุ๊ย damage พอหรือเปล่า ต้องตีธรรมดาป่ะ โอเคสติกเกอร์รักสัตว์นะครับ มันมีได้สองแง่เว้ยด่าแบบไอ้ตืดกับรักสัตว์จริงๆ mana ไม่มีนะเว้ยเพื่อน กูไม่มีเบรกอะไรทั้งนั้นถอยดีกว่า ว่านามัน ตามสูตร ตามสูตร คือใช้ mana เยอะจริงครับ Aleister ต้นเกม แล้วผมเป็นคนวางรูปสัญลักษณ์แบบไม่ค่อยแม่นด้วยนะครับ วางแล้วแบบว่า เลยบ้างนู่นนี่นั่นบ้างนะครับ รองเท้านี่เราจะไม่เหมือนของเลนกลางนะครับเลนกลางเขาจะออกเป็นพวก Flashy Boots ลด cooldown หรือว่าเจาะเกาะแรงๆไปเลยนะครับ offlane มันต้องเดินไงเดินจากเลนบนไปเลนกลางไปนู่นไป gank นู่นนี่นั่นนะฮะ ไม่น่าจะจับเลยว่ะ แต่ดีละผมว่า damage น่าจะไม่พอปิดนาคอสเมื่อกี้นะครับ เผลอๆจะโดนให้ด้วยเมื่อกี้เทรนรอรับอยู่ เดี๋ยวชี้ก็แพงนะครับโดนยีน่าโซโล่ เดี๋ยวให้ดูเกมยาวๆไปเลยดีกว่า คลายเครียดคลายเครียด เช็คทุกพุ่มนะครับ เพื่อมันมี ที่ผมบอกตลอดนะครับว่า ultimate ผมพร้อมแล้วเพื่อนจะเข้าไม่เข้านะครับแล้วแต่เพื่อนเลยแต่ปกติแล้วถ้ากด ultimate ปุ๊บเพื่อนเขาจะรอ เอ้ยมี Aleister มี ulti จับแน่อะไรอย่างนี้ ผมไม่รู้นะผมอัพ2นำนะครับไม่ได้เป็น main Aleister เหมือนจะวาง trap แรงขึ้นหรือเปล่า เฮ้ย อะไรวะน่ะ ผมก็โลกเว้ยต้องวาง2ก่อน2แล้วก็1แล้วก็ ulti ตรงนี้เคลียร์ wave ไปครับตรงนี้ mage ขึ้นไปด้านบนนะฮะ ก็จะเป็นการเคลียร์ ให้เพื่อนด้วยเราก็ได้เงินด้วยนะครับ เฮ้ยเห็นดิพี่ยืนเอาผมขนาดนั้นพี่ก็
ศัตรูหายไปแล้ว super creep
เฮ้ยใจเย็นมอส
ส่งออกไป
มอสมอสมอส มอสไม่ได้อย่างงี้มอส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 ไม่ได้อย่างงี้มอสมอส โดน slam dunk มอส เต็มตาเลยพี่ คือยาพี่อยู่คนละเซิร์ฟกับผมหรือเปล่าครับเนี่ย ผมไม่ได้ warp ใส่เขานะผมอยากเช็คดูเฉยๆว่าตอนที่กดแล้ว mana มันจะหมดเนี่ยทำไมบางทีมันไม่ขึ้นนะฮะ <laughs> คีร่ายังขำอ่ะ ถามคีร่านี่ ก็ ถ้านายได้เห็นคลิปนี้ก็นั่นแหละ ขี้เกียจเถียงละ ขี้เกียจพิมพ์ <laughs> ย่านายอยู่คนละเซิร์ฟเวอร์หรือเปล่าหรือเน็ต ping ตัวมันไหลหรือเปล่า มอสจะไม่ได้ไปก่อนเรียนแล้วนะมอส มอสต้องยืนยากก่อนนะมอส โอเคครับเราเดินเขาเดินตัดอย่างนี้เลยเหรอมาดูใน map ครับ เพื่อนลุมดิ <laughs> ตายแล้วนะมอส โอ้มอสเดินตัดอย่างนี้ตาย โอ้มอสเอ้ย มอสไม่ได้ไปแล้วล่ะกอเลส แม่หรือว่าเดี๋ยวเขาจะเริ่มเอาจริง มากันดีกว่านะครับในเรื่องของ Aleister อันนี้ก็จะเป็นเซตของ mage ที่ใช้เงินไม่เยอะ ใช้เงินน้อยและแรงด้วยนะครับ Boomstick กับ Agony 2อย่างนะครับแต่ว่าขึ้น Agony ก่อน ขึ้น Boomstick มันจะเหมือนกับ ของมาทับกันนะครับขึ้น Agony ก่อน พยายามจับมวยจับนาคอนะครับเกมนี้ไม่ก็จับยีน่าแล้วก็ จะ ulti ก่อนมา กล่าวตายเลยนะแต่เพื่อนก็อยู่ โทษครับไม่ได้เป็น main แต่เดี๋ยวเอาใหม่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 แหมรู้สึกขัดใจแล้วคนดูขอโทษ <laughs> รอเล่นกับเพื่อนนี่ถ้าจะแบบไถมาก็แบบแต่ว่าเอ็กคาลิเบอร์เคลียร์ไปก็ยังไม่หมดครับตรงนี้ แล้วครับยีน่ารู้สึกว่าจะหิวป้อม โดนปิดอันนี้ ulti เลยผม ulti เลยนี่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 ป้าบแล้ววางแถบ ป้าบติด <laughs> แม่หรือว่านี่คือมหาเทพ offlane คนต่อไป
เลนกลางระวังด้วย
อุ้ยกวางกูตายแน่เลยว่ะไม่
ถูกโจมตี
เกือบเลี้ยวอะ เราก็เหมือนทำจังหวะให้เพื่อนนะครับแต่จริงๆแล้วเอาไว้จับพวก fighter assassin ได้แต่มันจะจับ assassin ดีกว่า fighter นะเพื่อนๆ fighter ตัวไวๆอย่างเช่น พวกเรียวม้าอะไรอย่างเงี้ยคือมันไวเกินนะครับเราหนีไม่ค่อยได้ เฮ้ยป่าอย่า AFK เพื่อน กูต้องการ damage ตัวเรามันจะเก่งกว่าเพื่อนเอ้ยต่อเมื่อเพื่อนอยู่กับเรานะครับอยู่คนเดียวไม่ค่อยเก่ง ที่เขาเล่นเป็นสาย support ก็เพราะอย่างนี้แหละเล่นแบบเดิน3เดินกับ carry เดินกับ mage combo เหมือนกับแก๊กอะแก๊กนาฬิยานะครับพูดกันง่ายๆเลย กด ulti รัวๆนะครับกด ulti ไว้มันดีอย่างหนึ่งแบบไม่มันไม่ได้จับ creep นะ ถ้ามันจับ creep เราไม่กล้าเดิน ไม่กล้าแบบกด ulti อะเรียบร้อย โอ้โหมี passive ก็ไม่เพียงพอครับในจังหวะนี้ไม่ต้องถึงกับตัดเลือดแล้วดึงไว้ทีโอ้โหเมมคีล่าครับ เฮ้ยมอสเอามอส มอสตายมอสตายมอสฟิก สวยจ้าสวยจ้า มอส flicker <laughs> มอสมันจะหมั่นไส้ผมปะวะ คุณละเสียวเสียวคือผมไม่ชอบยีน่านะครับถ้าอยู่ในเลนกันหนึ่งหนึ่งอ่ะ สวยครับ เท่าที่ได้เล่นมานะตอนนี้มีปัญหาเรื่อง mana ครับ เลือดไม่ค่อยมีปัญหามีปัญหาเรื่อง mana นะครับ ป่ะเดี๋ยวเรากลับกันอีกรอบนะฮะ เงินเราก็เยอะอยู่ก็พยายามเดินเคลียร์นะครับ203 5,200จริงถ้าเล่นแบบนี้ แรงไม่สูงมาก พอเล่นได้นะครับพอเอาไปเล่นขำๆได้นะแต่ว่าเพื่อนๆจะเสียดาวนะครับเพื่อนๆจะเสียดาวนะครับ มาเราได้เล่นสายแรงเลยดีกว่า
Dark Slayer ออกมาแล้ว
อยากฟิกจับอยู่แต่ว่าไม่รู้ว่ะตัวหลังมีใครรับหรือเปล่าโอ้แต่ว่าซ้ายเห็นแล้วครับ2ตัวยังต่ำ3ตัวครับ ไม่ถึง เอาแล้วจุดพลิกผ่านไอ้ทุยจุดพลิกผ่านนะครับคาบินี่เราได้ไปด้วยการสาดคูซิเลตอ้าวแล้วเรียบร้อยครับเจอมอสโอ้มอสจะดัก
HP เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
<laughs> มอสจะดักเจอปกติยับยับครับ
skill ultimate อย่าฝากดูแลป้อมด้วย
เขามีอะไรครับแม่ดูอยู่ นี่ฮัท ดูมอสตลอดอันนี้ฮัทดูมอสตลอด ดูมอสตลอดนะ เกมนี้แมมมอสดีกว่าวะให้เขาหัวร้อน <laughs> ชอบครับที่ชอบครับ <laughs> แต่จีก็เห็นแล้วนะว่ายีน่ามันไม่ได้ไปฝั่งนู้นกับนาคอสกับเทนะครับก็แบบพุ่มนั้นแหละคาเฟนี่เปิดผมก็เรียบร้อย อันติตาบสแลมดัง3 แต้ม โอ้โหเรียกว่านักบาสจัด มันกันไปแล้วเราเดินแบบนี้เลย คงเคลียร์คลิปไม่ต้องครับ เดี๋ยวค่อยเคลียร์พร้อมกันแต่ถ้าเล่นแบบนี้ assassin โยกเลนให้ผมก็ดีนะ ผมเดินช้าไงไปเล่นกับเพื่อนดีกว่า เอาแล้วครับอยู่ตรงไหนกันแน่ในจังหวะนี้ แต่ว่าไปก็ไม่เจอเลยครับอยู่กับคาเฟนี่ดีกว่าเดี๋ยวคาเฟนี่ตายเนี่ย ตัว damage หลักๆก็ ตัวอะไรนะป่ากับ carry ของเราเลย ที่แบบห้ามตายเนี่ยตายที่งานหยาบเนี่ย ปิดเพื่อน ตาย ยังไงก็ตาย ตายเฮ้ย เฮ้ย <laughs> โอ้ยเพื่อนกูเล่นสุดจัด ไอ้เชยกูขอโทษ เฮ้ย มันขอบนิดนึงก็ไม่ให้หรอโอ้โทษ ปิงกว่าเพื่อน ปิงว่าปิงว่าปิงว่า อะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้ามีปลาปิก้าโอ้โหมหาเทพ offlane คนใหม่สู้เขาสู้เขาสู้เขาครับพี่นี่ ไอ้ตัว meta สมแล้วเฮ้ย ไอ้ช่วยด้วยมอสมันจะเอาผม ไอ้มอสไม่เอากูจริงโอ้มอส โอ้มอสใจเย็นดิ ใจเย็นดิหว่ามอส กูโดนเม้มแน่เลยว่ะ ประมาณนี้ครับก็อย่างที่เห็นเลยโดนเกี่ยวอะไรสักนิดหน่อย Aleister มันจะเดินช้าแหละ มัน ไม่ไหวกับพวกตัวไวนะครับ อันนี้เราจะเช็คแทบจะทุกพุ่มเลยนะ ดึงเล่นดึงๆนะครับเราอยู่หน้าไม่ค่อยดีจับ เรียบร้อย <laughs> ไม่ล้ำหน้า ถ้าปกติเพื่อนๆผมจะลงคลิป fighter หรือว่าพวกลิกเตอร์อะไรเงี้ยโอ้โหไปนู่นแล้ว ไปนู่นแล้วนะครับแต่ถ้าเราเล่นตัวแบบ อยู่ที่มันเล่นของมันอะ ดึงไว้นะครับ เดี๋ยวพวกมอตอที่เพื่อนๆขอเข้ามารอก่อนนะครับเดี๋ยวทำให้แป๊บนึง ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยว่างนะฮะ อันนี้ไม่มีแล้วเมื่อกี้เราเช็คมันมีอยู่นะครับติดผลของบูมเต็กพวกโฮลี่ทันเดอร์อะไรอย่างเงี้ยมันมีอยู่นะครับ ผมไม่จับเทนนะผมจะจับตัว แบกแบบนี้เลยเมื่อกี้มันฟิกยัดเอ้ยมอส เฮ้ยตัวอื่นก็มีมอส มอสรู้แค่นี้นะมอส ว่านี้ส่วนตัวแล้วว่ามอส ไม่ใช่แล้วมอส <laughs> ย้ำๆครับอติย้ำๆฮัดดูอยู่ ดูมอสอยู่ มีหรือเปล่าเช็คครับ มีเรียบร้อย ตัวนี้อ่ะ เฮ้ยมอสเฮ้ยช่วยหน่อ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 ยมอสไปดาวผม กูว่ามึงมีอะไรกูแล้วมอสจริงๆจริงๆจริงๆนะมอส กูไม่ได้โปเว้ย มันยืนผิดพุ่มมันไม่ใช่ความผิดกู นายยืนผิดพุ่ม
ถอยระวัง Dark Slayer ให้ที
เว้ย โอเคครับตอนนี้ก็รอที่จะบิวเป็นโอฟแล้วนะครับเอาไว้กันตัวเองเซตนิดนึงเราสามารถจับแล้วก็ flicker ได้นะ ใครมาผ่านมันก็โดนตายถ้าตัวบางตายตาย <laughs> ตาย โคตรสะใจเลยว่ะ <laughs> ไม่มีทางต่อกรอ่ะ มึงจะหนีก็ไม่ได้อุ้ย เชียแอด โอ้โหจับตัวนั้นแอดแม่ง นะเขาไม่เล็กจัด จับได้ตัวหนึ่งผมว่า carry มันก็แบกเว้ยถ้าปล่อยให้ carry มาได้ยิงอ่ะ carry เขาก็แบกเหมือนกันนะครับนาคอสก็ได้ มวยก็ดีนะครับ ไม่รู้จับใครดี ถ้าอยู่ในวง fight ใหญ่ๆเหรอ ใช่ปะ นาคอสกับมวยอะให้2ตัวนาคอสกับมวย2ตัว carry ให้เพื่อน ไม่มีคนลงเลยนะว่าคุณเล่น fighter <laughs> งานยากครับมามีให้เลือกเดี๋ยวลองเล่นดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวเพื่อนเปิดแล้วจังหวะนี้หัดดูหมอจูหัดดูหมอจูมอสไม่มี skill นะมอสมี skill มอสใช้ไม่ได้อุ้ย ว้าย เพื่อนโอ้ย คือมึงปล่อยกูไปเถอะไอ้สวยเพื่อนเวน flicker แล้ว เอาละครับวัดกันไม่รู้ว่า จะไปหานาคอสทันหรือไม่เพราะเราเห็นตรงกลางกันเยอะเลยครับมีคนแยกมาดันมาหนึ่งคนเขาคือการ split push นั่นเองแล้วจังหวะนี้ flicker split push ป๊าบ เรียบร้อยตายเกิด สวยแล้วเพื่อนปิดหลังให้อย่างเอนโซเอนโซรับดีมาก ลุมแทงก่อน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 เพื่อนลุมแทงก่อน เอาแทงก่อนเลยมันไม่มีตัวยืน แหวนไม่มีตัวยืนก็ลงสบายครับนี่ป๊าบ อุ้ยแหวน มหาเทพ offlane คนต่อไปไม่ต้องเป็นตัวนี้ครับ เดี๋ยวเดียวนี่รอเลยรอปั๊บ <laughs> มอสเบมกูทุกอนูบทเลยอะ โอเคครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เอาเป็นคอนเทนต์ขำๆให้เพื่อนๆดูกันนะครับ พวก คอนเทนต์แบบหลักๆ มีให้ดูตลอดนะฮะเดี๋ยวจะแวะมาคอนเทนต์ขำๆบ้างเล่นไม่สนุกดีว่ะใครเครียดจัดนะครับผมก็ถ้าใครชอบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งให้กันด้วยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ และปลอเน้นย้ำหนักๆเลยครับ ตัวนี้เอาไว้เล่นขำๆสนุกๆผมไม่ขึ้นไอเทม rune ให้นะครับ ถ้าเล่นโอกาสแพ้สูงมากนะครับผมวันนี้สวัสดีครับ